ลากเส้นประในรูปที่กำหนดให้เป็นตารางแล้วเติมคำตอบ มีสี่เหลี่ยม FOUR มาให้หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยม FOUR ว่าเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมกี่รูป โดยลากเส้นปะก่อนนะคะ เราจะลากเส้นในแนวนอนก่อนค่ะ ลากเส้นต่อจุดเลยนะคะ ตามแนวนอน 2 เส้น ต่อไปลากเส้นในแนวตั้งค่ะ ต่อจุดเลยนะคะ ทุกจุดเลยค่ะ ลากเส้นแนวตั้งได้ดังภาพนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วใช่ไหมคะ เราก็นับเลยค่ะว่ามีพื้นที่เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ได้ 24 รูป พื้นที่ของสี่เหลี่ยม FOUR เท่ากับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส 24 รูป